กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ เอ็น เอ็กซ์ ที วันที่ สาม มกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวใน เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะก็จะมีเรื่องราวของ Carmelo Hayes ครับที่จะเจอกับ Apollo Crews ในวันนี้ไดแจ็คนะครับที่ลักพาตัวลูกน้องของโทนี่ ดีแองเจโลไปในสัปดาห์ที่แล้วและการเผชิญหน้ากันของเกรซันวอลเลอร์นะครับจะเผชิญหน้ากับบรอนเบรเกอร์วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยคู่แรกคาเมโลเฮเจอกับอพอลโลครูซนะครับตัวแมตช์ออกมาดีเลยทุกคนทั้งสองคนเนี่ยได้ปล้ำในสไตล์ของตัวเองที่เด่นชัดมากๆนะครับการใส่ท่าในแมตช์เนี่ยทั้งรุนแรงแล้วก็จัดเต็มในหลายๆจังหวะในด้านของอพอลโลครูซเนี่ยได้โชว์ด้านพละกำลังของตัวเองครับมีความรุนแรงมีการต่อสู้ที่ดุดันหนักหน่วงนะฮะมีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยทุ่มท่าใหญ่ทันทีในด้านของคาเมโลเฮเองนะครับก็เลือกที่จะสร้างจุดอ่อนให้กับอพอลโลแล้วก็ใช้ความเร็วสร้างความได้เปรียบนะครับใช้การกระโดดต่างๆเนี่ยทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ดีเลยนะครับตอนจบเนี่ยคาเมโลเฮกระโดดทิ้งขากดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับแอ็กเซียมเนี่ยขึ้นมากระทืบทริกวิลเลียมแล้วก็คาเมโลเฮ คู่สองนะครับทริกวิลเลียมเจอกับแอ็กเซียมตัวแมตช์โอเคนะครับด้วยความที่ตัวแมตช์มันค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากแมตช์มันก็เลยพอดูได้นะครับทริกวิลเลียมจะมีการเคลื่อนไหวแปลกๆอยู่บ้างนะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นักในครั้งนี้แต่พอมีจังหวะเร็วๆต่อเนื่องหน่อยเนี่ยเจ้าตัวก็จะเริ่มโลกแล้วก็เคลื่อนไหวไม่ดีนะครับในด้านของแอ็กเซียมเองก็เลือกใช้ท่าง่ายๆที่เน้นวิ่งไปวิ่งมามากกว่าเพื่อสร้างความตื่นตาตื่นใจแทนนะครับตอนจบในแอ็กเซียมใส่ Golden Radio กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่สเกซัมกับ New Day นะครับสเกซัมบอกว่า New Day พวกนายเนี่ยเอาชนะ tag team ทุกทีมใน เอ็น เอ็กซ์ ที ได้ยกเว้นพวกเรา ฉันมองตานายก็รู้แล้วว่าพวกนายเนี่ยคิดว่าพวกเราอันตรายสำหรับนายใช่ไหม New Day บอกว่าไม่อะพวกเราไม่ยุ่งกับพวกนายเพราะว่าพวกนายมันดูไม่เต็มบาทเป็นเด็กเก็บกดอะแล้วพวกนายต้องขออนุญาตพ่อของนายก่อนที่จะพูดคุยใช่ไหมล่ะ โจเกรซี่บอกว่า คุณคิงสตันครับ ไม่มีใครเหนือกว่าใครในสเกซัมเพราะพวกเราคือกิ่งก้านที่มาจากต้นเดียวกัน ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เพื่อนๆมองผมเป็นตัวอย่างเหมือนกับที่เซเวียและบิ๊กอีมองคุณมาเป็นปีๆไงครับ โคฟี่บอกว่าพวกเรามองกันและกันมาตลอดนั่นแหละ เรายังแบ่งนักเก็ตให้กันด้วยซ้ำเอางี้ดีกว่าฉันไม่ได้มีปัญหากับ tag team ของพวกนายแต่ฉันกำลังมีปัญหากับนายแล้วโจเกรซี่เพราะงั้นคืนนี้เรามาจบปัญหาของพวกเราดีกว่า โจเกรซี่บอกว่าการได้กระทืบอดีตแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และแชมป์ tag team ที่ยอดเยี่ยมที่สุดอย่างพวกนาย จะทำให้สเกซัมแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แล้วเจอกันนะครับ ตัดภาพมาที่ไดแจ็คที่จับลูกน้องของโทนี่เดียนเจโลมาซ้อมนะครับ สุดท้ายเนี่ยทั้งสองคนก็ท้าเจอกันบนเวที ตัดภาพมาที่ดูกูแลกและเชสยูนิเวอร์ซิตี้นะครับ ดูกูแลกเนี่ยบอกว่านักเรียนของเชสเนี่ยกระจอกเกินไป เขาก็เลยต้องมาสอนแทน อันเดเชสก็เลยเรียกให้ทุกคนเนี่ยออกจากคลาสแล้วก็ท้าเจอกับดูกูแลกบนเวที ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ ไดแจ็คเจอกับเชนนิงสเต็กโรเรนโซนะครับ ตัวแมตช์โอเค มีการต่อยกันนิดหน่อยก่อนที่ไดแจ็คจะยำจนเละเทะไปนะครับ เนื้อเรื่องที่นำเสนอในแมตช์เนี่ยค่อนข้างตรงกับเนื้อเรื่องที่นำเสนอนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ถึงแม้แมตช์มันจะไม่ได้สนุกอะไรมาก แต่ว่ามันก็เป็นแมตช์เนื้อเรื่องที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ตอนจบเนี่ยไดแจ็คใส่ Face ยู ไอ กดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับโทนี่เดียนเจโลเนี่ยขึ้นมากระทืบไดแจ็คแล้วก็บอกว่า นายคิดว่านายเจ๋งมากเหรอวะ นายคิดว่านายเท่และเอาแต่โม้เรื่องการพิพากษา เอางี้ดีกว่า สัปดาห์หน้าใน New Year Evil ฉันจะพิพากษานายในแบบของฉันเอง ตัดภาพมาที่โอโรแมนซ่านะครับกำลังจะให้สัมภาษณ์ แต่ฮาเวียร์เบอร์นาวเนี่ยเข้ามาขัดจังหวะ และโปรโมทเพลงคริสต์มาสของเขานะครับโอโรแมนซ่าก็เลยท้าเจอกันบนเวที ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับ Toxic Attention เปิดตัวออกมา Toxic Attention บอกว่า พวกเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มนักมวยปล้ำหญิงที่ยอดเยี่ยมตลอดไป เราจะทิ้งปี สองพันยี่สิบสอง ให้เป็นอดีต และตอนนี้พวกนายจะต้องจับตามองพวกเราให้ดี หลังจากที่พวกเราจัดการนักมวยปล้ำไปแล้วมากมาย ปีนี้พวกเราจะท้าชิงแชมป์ พวกเราจะไม่ไปท้าใน New Year เดอๆอะไรนั่น แต่เราจะท้าใน Revenge ตอนนี้คนคนเดียวที่เราจะจัดการนั่นก็คือ Roxanne Perez อินดี้ฮาร์ดเวลเปิดตัวออกมานะครับ อินดี้ฮาร์ดเวลบอกว่า ฉันเบื่อพวกเธอชะมัดเลย รู้ไหมตอนที่ร็อกเซนได้แชมป์เนี่ยมันดูดีกว่าพวกเธอตั้งเยอะ ร็อกเซนกับฉันเนี่ยยังมีเรื่องที่ค้างคากันอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่ควรจะได้ชิงแชมป์ก็คือฉัน คอร่าเจดเปิดตัวออกมานะครับ คอร่าเจดบอกว่าอินดี้ฮาร์ดเวลเธอออกมาบ่นอีกครั้งแล้ว เธอบ่นบ่นบ่น ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงทิ้งเธอไป เพราะสิ่งเดียวที่เธอทำได้ก็คือบ่น นิคิต้าไลออนเปิดตัวออกมานะครับ แล้วก็บอกว่า เธอก็เอาแต่โม้เหมือนกันแหละคอร่า สิ่งเดียวที่เธอควรจะได้เนี่ยก็คือการโดนกระทืบ มันถึงเวลาของสายเลือดใหม่อย่างฉันแล้ว สักพักหนึ่งนะครับโซอี้สตาร์ควินดี้ชูทุกๆคนต่างเปิดตัวออกมาแล้วก็มาซัดกันบนเวทีนะครับจนล็อกเซนเปเรสเนี่ยเปิดตัวออกมา ล็อกเซนบอกว่าใจเย็นๆสาวๆ พวกเธอยังไม่ต้องสู้กันในตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีแมตช์ Battle Royale หญิง ยี่สิบ คน และผู้ชนะจะได้กลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งและเป็นผู้ท้าชิงคนแรกของฉัน เจอกันใน Vengeance Day ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ การปล้ำแบบ Extreme Match Alba Fyre เจอไอลาดอนนะครับ ตัวแมตช์โอเค มีการใช้ของอยู่บ้างพอสมควรนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้เยอะจนสะใจขนาดนั้น แต่ก็ยังมีอะไรให้ดูบ้าง โดยเฉพาะในช่วงแรกที่อัดกันตั้งแต่หลังเวทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเค ตัวแมตช์ก็ถือว่ารุนแรงดีใช้ได้นะครับ และช่วงท้ายของแมตช์เนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อย แต่ว่าก็มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีนะครับ ตอนจบเนี่ยอัลบาไฟใส่ Gory Bomb อัดกับโต๊ะกดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาที่อินดัชเชอร์แล้วก็คีบาเทอร์นะครับอินดัชเชอร์เนี่ยบอกว่าพวกเราคือคนที่มีชื่อเสียงในอินเดีย พวกเราเป็นทั้งนักกีฬา นักแสดง มีคนมากมายเนี่ยล้อมรอบพวกเรา ในวันที่เราเปิดตัวใน wwe มียอดวิวนับล้านในอินเดีย แต่พวกนายคนอเมริกาไม่เคยสนใจพวกเรา สิ่งเดียวที่พวกเราต้องการก็คือความเคารพ ความเคารพในตัวพวกเรา และคีบาเทอร์ไม่เคยแสดงถึงสิ่งนั้น ครีบาเทอร์บอกว่า ไอ้พวกอินเดียนั่นเอาแต่พูดเรื่องความเคารพ มันน่ารำคาญมาก พวกเราคือแท็กทีมที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง และในปี สองพันยี่สิบสาม มันก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิม พวกมันหาเรื่องผิดคนแล้ว เพราะว่าไม่มีใครเหนือไปกว่าครีบาเทอร์ ตัดภาพมาคู่ ห้า นะครับ โอโรแมนซาเจอกับฮาเวียร์เบอร์นาลตัวแมตช์โอเคนะครับ คือมีความเร็วแล้วก็ท่าที่หวือหวาพอสมควร แต่ว่าตัวแมตช์มันไม่ได้เล่าเรื่องอะไรทุกคน เหมือนกับว่าออกมาโชว์ท่าเฉยๆนะครับ กระโดดไปมาใส่ท่าต่างๆ แล้วก็จบไป ถึงแม้ท่าต่างๆ มันจะทำได้ดีอะแต่ว่าตัวแมตช์โดยรวมเนี่ยมันไม่ได้ให้เราอิน แล้วก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกสนุกสักเท่าไหร่นะครับ ตอนจบเนี่ยโอโรแมนซ่าใส่ running spinning heel kick กดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาคู่ หก นะครับ อันเดเชสเจอกับดูกูแลกตัวแมตช์โอเคนะครับ ทั้ง สอง คนได้โชว์เทคนิคที่ค่อนข้างดี คืออาจจะไม่ได้จัดหนักกันมากนะครับ แต่ว่าจังหวะต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ไม่แย่ ทั้ง สอง คนเนี่ยได้ออกอาวุธพอสมควรนะครับ แต่ด้วยความที่แมตช์มันค่อนข้างสั้น มันก็เลยทำให้แมตช์เนี่ยดูจบง่ายไปสักหน่อย ตอนจบนะครับดูกูแลกใส่กูล็อกกดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาที่เวสลีย์ถูกสัมภาษณ์เรื่องที่โทนี่เดียงเจโลกับไดแจ็คตีกันเองนะครับ เวสลีย์บอกว่า ใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ไดแจ็คจะแข็งแกร่งเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาอยากจะตีกันเองมากกว่านะ ฉันจะรอดูพวกเขากระทืบกันในสัปดาห์หน้า ฉันควรออกไปบรรยายด้วยไหม แล้วพอใครสักคนชนะเนี่ยจะจะได้ออกไปเปิดโอกาสให้พวกเขาชิงแชมป์ ตัดภาพมาคู่ เจ็ด นะครับโคฟี่คิงสตันเจอกับโจเกรซี่ ตัวแมตช์ถือว่าออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ถึงแม้มันจะมีพวกสเกซัมเข้ามาป่วนบ้าง แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็เป็นการต่อสู้ของทั้งสองคนนะครับ การพลิกไปพลิกมาการหาจังหวะของทั้งสองคนเนี่ยทำได้ดี มันมีอะไรให้เราดูตลอดทั้งแมตช์ และด้วยความที่แมตช์มันไม่ได้นานมากอ่ะ มันก็มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาที่ค่อนข้างเร็วนะครับ และการต่อสู้เนี่ยมันก็ดุเดือดจริงจังดี น่าเสียดายที่ช่วงลุ้นของแมตช์นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อย ตอนจบนะครับโคฟี่คิงสตันใส่ Trouble in Paradise กดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาที่รายการ Grayson Waller Effect นะครับ Grayson Waller บอกว่า เอาล่ะ นี่คือวันสุดท้ายที่พวกนายจะได้เห็น Bron Breakker ในฐานะของ เอ็น เอ็กซ์ ที Champion ในอีกสัปดาห์หนึ่งฉันจะกลายเป็นแชมป์และกลายเป็นหน้าตาของแบรนด์นี้ แต่ก่อนจะถึงเวลานั้น Bron Breakker เปิดตัวออกมานะครับ Grayson Waller บอกว่าเชิญนั่ง ฉันได้ยินว่านายเนี่ยอยากจะกระทืบฉันใช่ไหม แต่ว่าฉันอยากจะถามนายหน่อย นายตกหลุมพรางนั้นได้ยังไงวะ นาย spear ใส่แผ่นเหล็ก นายไม่เคยดูโกเบิร์กมาก่อนเหรอ ฉันเนี่ยมีคนดูโหวตคะแนนให้ตั้ง สองพัน คะแนน เพื่อที่จะเอาชนะนาย แต่นายไม่ได้สักคะแนนเลยนะเว้ย บรอน นี่นายเป็นบ้าอะไร นายไม่คิดจะเถียงฉันบ้างหรือไงวะ นายเห็นดีเห็นชอบกับฉันได้ยังไง นายอยากจะเด็ดหัวฉันไม่ใช่เหรอ บรอนเบรเกอร์บอกว่า เกรซัน นายฉลาด นายเก่ง นายมาเป็นหนามยอกอกสำหรับทุกๆคน ฉันสามารถบอกได้เลยว่านายฉลาดกว่าหลายๆคน ใน WarGames เองเนี่ยนายก็ปีนขึ้นไปบนกรง นายจัดการจอห์นนี่กากาโน่ด้วยเก้าอี้ นั่นคือสิ่งที่นายทำได้ดี แต่สิ่งที่ฉันทำได้ดี นั่นคือการรักษาแชมป์เอาไว้ เกรซันวอลเลอร์บอกว่าสิ่งเดียวที่นายทำได้ดีคือการขโมยกิมมิคคนอื่นมาใช้เท่านั้นแหละ นายเอากิมมิคของพ่อนายมาใช้ แล้วพ่อของนายเนี่ยมันก็เป็นได้แค่ตัวตลก บรอนเบรเกอร์กระทืบเกรซันวอลเลอร์แล้วก็ปิดโชว์ไปนะครับ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกคาเมโลเฮเนี่ยขึ้นมากระทืบแอ็กเซียมก่อนที่อพอลโลครูซจะกลับมาช่วยนะครับ เหตุการณ์ที่สองนะครับโทนี่เดียงเจโร่ท้าเจอไดแจ็คสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่สามนะครับจะมี Battle Royale หญิง ยี่สิบ คนเพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง และเหตุการณ์ที่สี่นะครับบรอนเบรเกอร์เนี่ยกระทืบเกรซันวอลเลอร์ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกคาเมโลเฮเจอกับอพอลโลครูซนะครับคาเมโลเฮเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่สองนะครับทิกวิลเลียมเจอกับแอ็กเซียมนะครับแอ็กเซียมสามารถเอาชนะไปได้ คู่สามนะครับไดแจ็คเจอกับ Shining Steak Lorenzo นะครับไดแจ็คเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่นะครับ Extreme Match Alba Fyre เจอไอราดอนนะครับ Alba Fyre เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้าครับโอโลแมนซ่าเจอกับฮาเวียร์เบอร์นาลโอโลแมนซ่าเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่หกนะครับอเดเชสเจอกับดูกูแลกดูกูแลกสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่เจ็ดนะครับโคฟี่คิงสตันเจอกับโจเกรซี่โคฟี่คิงสตันเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ โดยรวมนะครับสัปดาห์นี้ตัวแมตช์ค่อนข้างดีนะ คือมีหลาย ๆ แมตช์ที่ออกมาสนุกพอสมควรเลยนะครับ อย่างคาเมโลเฮเนี่ยก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ เอ็น เอ็กซ์ ที ได้แหละ แต่ละแมตช์ที่ออกมามันค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีนะครับ แล้วเจ้าตัวมีคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างเท่ด้วย ยิ่งพอมาเจอกับนักมวยปล้ำที่มีฝีมือมาก ๆ เนี่ย ตัวแมตช์จะยิ่งออกมาดีเลยนะครับทำให้คนดูส่งเสียงเชียร์กันได้แบบจริงจัง ส่วนในด้านของโคฟี่เองนะครับก็สนุกใช้ได้เลย อาจจะเป็นเพราะว่าการปล้ำใน เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยมันมีข้อห้ามน้อยกว่าด้วยหรือเปล่านะครับการปล้ำก็เลยดูมีอิสระมากขึ้น การใส่ท่าต่างๆ ดูดีมีความต่อเนื่องมากกว่าปกติ ก็ทำให้ตัวแมตช์ออกมาน่าสนใจได้มากพอสมควรเลย ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีบางอย่างเพิ่มขึ้นมาแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเดิมๆนะครับเพราะว่ามันใกล้จะถึงศึกใหญ่อย่าง New Year Evil นะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแชมป์หญิงนะครับซึ่งจะเป็น Battle Royale ซึ่งก็จะเกิดขึ้นใน New Year Evil นี่แหละนะครับซึ่งเรามองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันสามารถเอาใครก็ได้ขึ้นมาให้ Roxanne ชนะนะครับอาจจะเป็นวินดี้ชู อาจจะเป็นนิคิต้าไลออนที่ฉวยโอกาสขึ้นมาชนะ แล้วก็มาแพ้ให้กับร็อกเซนเปเรสนะครับคือพวกตัวโหดอ่ะมันสามารถที่จะแพ้ได้ในแมตช์พวกนี้นึกออกใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าต้องเดินเนื้อเรื่องจริงจังเพื่อให้ชิงแชมป์แล้วเนี่ย ถ้าผู้ท้าชิงมันดูโหดกว่า อย่างถ้าเทียบกันระหว่างคอลลาเจตกับร็อกเซนเปเรสเนี่ย คอลลาเจตก็ดูที่จะมีแต้มต่อมากกว่า มันก็จะไม่ดีสำหรับตัวแชมป์เองนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำ Battle Royale ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน ในด้านของโทนี่ ดีแองเจโลกับไดแจ็คนะครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างจะงงๆไปสักหน่อยนะ คือตอนแรกมันดูเหมือนทั้งสองคนจะร่วมมือกันนะครับ แต่ว่าพอเอาลูกน้องไปคุย ก็ไม่รู้อีกว่าไปคุยกันอีท่าไหนถึงโดนลักพาตัวไปกระทืบนึกออกไหมไม่รู้ว่ามันไปยั่วโมโหอะไรกัน พอลักพาตัวไปแล้วเนี่ย ก็เจอท้า อ่ะ โอ้โห มาเจอกันบนเวทีดีกว่า เสือกรับคำท้าซะอีก คือถ้ารับคำท้าง่ายขนาดนี้เนี่ย มันไม่ต้องรับพาตัวไปตั้งแต่แรกก็ได้มั้งนึกออกไหมก็ท้าสู้กันไปเลยตั้งแต่แรกให้มันจบๆไปนะครับ ส่วนในด้านของโทนี่เนี่ยเราเข้าใจได้นะ เพราะว่าลูกน้องสุดที่รักโดนกระทืบอะนึกออกไหมก็ต้องแค้นใจไปธรรมดาก็เลยอะท้าเจอกันไปเผด็จศึกกันไปว่าใครเจ๋งกว่า ก็โอเค เจอกันใน New Year Evil นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะ อย่าง Indus Sher กับ Key Brothers มันก็เป็นการ recap เหตุการณ์เฉยๆนะครับว่าเออจะมาเจอกันทำไม มีเป้าหมายอะไรก็แค่นั้นนะครับ ส่วนคู่อื่นๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมอย่างบอนเบเกอร์เกรซันวอลเลอร์ก็ออกมากระทืบกันเพื่อให้คนดูได้เฮนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าใน New Year Evil สัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราดูเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ